ยาเพราะอะไรเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวไงใช่ไหม เรากทมเนี่ยก็ปกติแล้วก็มาประชุมด้วยอยู่แล้วผู้ว่ากทมนะช่วงนั้นที่ผ่านมาช่วงก่อนเลือกตั้งมั้งใช่ไหมช่วงนั้นที่ส่งปลัดกทมรักษาการมาเป็นผู้แทนนะก็เข้าใจกันหมดแล้วไม่มีปัญหาเรื่องสิ้น ก็วันนี้เราต้องเดินหน้าประเทศไปด้วยกันนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวจะฟังนะพูดหรือไหม จะพูดสักหน่อยไหม นิดนึง
จริงๆแล้วก็วันนี้เป็นผู้ร่วมประชุมนะครับ ก็ พร้อม ดำเนินการร่วมกับทางรัฐบาลเต็มที่ครับ เพราะว่าเราก็ต้อง ทำงานร่วมกันอยู่แล้วครับ แล้วก็ผมว่ามติศบคก็มีความผ่อนคลายขึ้น ก็คิดว่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีครับที่ สถานการณ์โควิดจะคลี่คลายลง และเราก็พร้อมที่จะร่วมดำเนินงานทุกอย่างกับทางรัฐบาล และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ เดี๋ยวต้องให้ทางศบค
ครับต้องขอกราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ที่วันนี้ได้เชิญทางเมืองพัทยาเข้ามาร่วมประชุมนะครับ ในศบคชุดใหญ่แล้วได้รับทราบถึงการพยายามดำเนินแก้ปัญหาต่างๆ เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ใช้ชีวิตนะครับ ได้อย่างถูกต้องดีที่สุดนะครับ และในส่วนของเมืองพัทยาเองเนี่ยเราก็ต้องการที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวในการผ่อนคลายมาตรการต่างๆ ซึ่งก็คงจะได้นำเสนอผ่านศบคต่อไปครับ ขอบพระคุณนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นบรรยากาศสดที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับหลังจากที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา นายกรัฐมนตรีแล้วก็ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครรวมถึงศบคนะครับศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 ก็ เดินทางมาประชุมร่วมกันโดยมีวาระสำคัญอย่างที่คุณผู้ชมทราบนะครับว่าเป็นวาระเกี่ยวกับการถอดหน้ากากในพื้นที่ สาธารณะนะครับซึ่งก็มีการหารือกันส่วนรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวรอนะครับแต่เมื่อสักครู่ก็เป็นการแถลงข่าวร่วมกันครั้งแรกนะครับระหว่างนายกรัฐมนตรีแล้วก็ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครรวมถึงนายกเมืองพัทยาซึ่งมีการหารือกันนะครับหลังจากที่ประชุมศบคเสร็จสิ้นก็เดินออกมาแถลงข่าวนะครับตรงทางเชื่อม แล้วก็เมื่อสักครู่หลังจากแถลงข่าวเสร็จนะครับช่วงแรกเนี่ยเป็นการพูดของนายกรัฐมนตรีหลังจากนั้นเป็นการพูดของ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็นายกเมืองพัทยาแล้วก็เดินเข้าไปในตึก ไทยคู่ฟ้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับเข้าใจว่าคงจะมีการไป พูดคุยกันต่อนะครับก่อนหน้านี้ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีการ คุยกันก่อนการประชุมแล้วก็ มอบนายกรัฐมนตรีก็มอบของที่ระลึกนะครับคุณผู้ชมเหมือนว่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งคุณชัชชาติจะลงมาหานะครับ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศเพิ่มเติม วันนี้อย่างที่คุณผู้ชมทราบนะครับว่าวาระสำคัญคือการ หารือเรื่องของการถอดหน้ากากในพื้นที่ สาธารณะซึ่งก็มีการพูดคุยกันมาระยะหนึ่งแล้วนี่นะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ท่องเที่ยว เมื่อสักครู่นายกรัฐมนตรีแล้วก็ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครรวมถึงนายกเมืองพัทยาเดินเข้าไปในตึกไทยคู่ฟ้านะครับคุณผู้ชม คำถามสุดท้ายเมื่อสักครู่ที่สื่อมวลชนพยายามถามคือการทำงานร่วมกันนะครับ นายกรัฐมนตรีก็ ไม่ได้ตอบคำถามแต่ว่าเดินเข้าไปเหมือนว่า คุณชัชชาติกำลังจะลงมานะครับ เดี๋ยวเรารอดูบรรยากาศ ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรารอบรรยากาศนะครับเมื่อสักครู่ก็เลิกประชุมศบคแล้วการประชุมศบคก็ตั้งแต่ช่วงเวลา 9:30 น.ที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ ช่วงเช้าแหละวันนี้ก็มี คนที่เป็น กรรมการศบคต่างๆนะครับโดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเลขาสมชนะครับนายก รัฐมนตรี รัฐมนตรีต่างๆรัฐมนตรีสาธารณสุขนะครับแล้วก็นายกเมืองพัทยา ก็เดินทางมาหารือกันตั้งแต่ช่วงเวลา 9:30 น.ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่านะครับ ข้อสั่งการต่างๆก็อย่างที่ เดี๋ยวผมไล่เรียงให้ฟัง
นั่นก็คือ ย้ำนะคะเกี่ยวกับเรื่องมาตรการ Universal Vaccination วัคซีนกระตุ้นเนี่ยค่ะที่จะต้องมีให้ครอบคลุมประชาชนอย่างน้อย
ข้อสั่งการวันนี้นายกรัฐมนตรีให้ข้อสั่งการทั้งหมด9ข้อนะครับคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเน้นย้ำ เรื่องของมาตรการ Universal
ย้ำว่าโควิด -19 เนี่ยนะคะก็มีการ
Prevention นะครับคือการปรับตัวเข้ากับ โรค แล้วก็ เรื่องของการผ่อนคลายมาตรการต่างๆปรับพื้นที่สีเขียวนะครับเป็น พื้นที่สีเขียวทั้งประเทศนะครับจากเดิมก็จะมีโซนต่างๆไม่ว่าจะเป็นโซนสีส้มโซนสีแดง โซนสีฟ้านะครับตอนนี้ทั่วประเทศก็ถือว่าเป็นพื้นที่สีเขียวจาก ตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ ต้องบอกว่าค่อนข้างลดลงน้อยมากนะครับแล้วก็ ตัวเลข ผู้เสียชีวิตที่ลดลงอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้น ก็มีการปรับในส่วนของมาตรการตรงนี้ ครับ คุณผู้ชมครับเหมือน สื่อมวลชนจะเดิน ไปดูนะครับนายกรัฐมนตรีพาคุณชัชชาติ ไปเดิน ทัวร์ ทำเนียบรัฐบาลนะครับ
ลงหน้าตึกป่ะ ไม่รู้รถไปล็อกที่ไหนอะต้องถามดูก่อน ว่ารถจะมาตึก ที่พื้นที่ให้ผู้สื่อข่าวเนี่ยค่ะ ทำข่าวบริเวณด้านรอบ ส่งนะคะ ซึ่งเดี๋ยวต้องรอทางนายชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะมาพูดถึง มาตรการต่างๆที่ทางกทมจะผ่อนคลายนโยบายการใช้หน้ากากอนามัยในพื้นที่โล่งแจ้งหรือว่าพื้นที่สาธารณะนะคะก็ถ้าเป็นอย่างไรนั้นเป็นอย่างไรค่ะคุณผู้ชมโดยหลังจากนี้เนี่ยนายชัชชาติสิทธิพันธ์ก็มีคิวนะคะที่จะลงพื้นที่ไปด้วยที่บริเวณโรงงานกำจัดขยะแอร์โรสนะคะ จะมีการประชุมหารือกับหลายภาคส่วนสภาหอการค้าแล้วก็จะไปเป็นประธาน สถานีศาลากลางเลยที่ประชุม นโยบายด้านดิจิทัล
เขาอยู่ฝั่งไหน
หนูจะเดินไปตรงหน้าตึกภักดี
ฮะ
หนูจะเดินไปหน้าตึกภักดีแต่ว่าไมค์ควรอยู่กับกล้อง
ไม่ พี่สมชายดักฝั่งนู้นไหม
เออให้พี่สมชายอยากฝั่งนู้น
ใส่ว่าไม่มีผู้ช่วยเนี่ย
ถ้าพอดีหนูจะไปตรงนู้นหนูกลัวมันจะแย่หนูไปถ่ายตรงนู้นก่อนแต่หนูไม่อยากให้งาน
เนี่ยลงแล้ว
ครับตอนนี้นายกรัฐมนตรีแล้วก็ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเดินออกจากตึกภักดีบดินทร์เข้ามา ตึกไทยคู่ฟ้านะครับ
จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะคุณผู้ชมที่กำลังเดินเยี่ยมชมบริเวณรอบๆ
สื่อมวลชนก็ตามนะครับคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเข้ามา ประชุมร่วมกับนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ เดี๋ยวเรารอนะครับเข้าใจว่าคุณชัชชาติจะเดินลงมาทางนี้นะครับ สื่อมวลชนก็มารอ สัมภาษณ์นะครับเพราะว่า ส่วนหนึ่งก็เป็นปรากฏการณ์ที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเข้ามายังทำเนียบรัฐบาล เป็นครั้งแรกนะครับวันนี้ก็น่าจะเป็นครั้งแรกที่ ได้มีการพูดคุยแล้วก็แถลงข่าวร่วมกันนะครับคุณผู้ชม ครับคุณผู้ชม สื่อมวลชนก็ขยับไปขยับมานะครับรอคุณชัชชาติออกมาจากตึกไทยคู่ฟ้านะครับหลังจากที่เข้าไปกับนายกรัฐมนตรีไปเมื่อสักครู่นี้เข้าใจว่าคงพาไป ทัวร์ตึกต่างๆนะครับด้านหลังของตึกไทยคู่ฟ้าก็คือตึกภักดีบดินทร์แล้วก็ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าใจว่ากำลังจะเดินออกมาทางเดิมนะครับตรงที่เป็นทางเชื่อม
ผู้ชมครับอย่างไรก็ตามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็เป็นประธานในที่ประชุมศบคชุดที่ประชุมอยู่ทำเนียบรัฐบาล ครับโดยก่อนการ ประชุมเนี่ยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ได้นำนายสุชาติศรีธรรมผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และนายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยาก็ได้แนะนำตัวต่อนายกรัฐมนตรีในการเข้ารับตำแหน่งผู้ว่าราชการเมืองที่17นะครับ
อ๋อท่านก็แสดงความยินดีครับก็ผมกับท่านนายกพัทยานะก็ถือรับตำแหน่งใหม่ทั้งคู่นะครับแสดงความยินดีแล้วก็ ให้ทำงานร่วมมือกันครับก็ไม่มีอะไรครับก็
เห็นว่าท่านพาไปชมตึกภักดีบดินทร์แล้วท่าน
อ๋อใช่เพราะว่าตึกนี้มันเข้าใจว่าเพิ่งทำนะเราไม่เคยเห็นท่านก็พาไปดูท่านก็กรุณาพาไป ดูชวนทั้งสองคนไปดูครับ
แล้วท่านมีการพูดถึงการทำงานร่วมกันในอนาคต
แล้วท่านก็บอกช่วยกันทำงานครับซึ่งผมว่าก็เป็นสิ่งที่ดีฮะแล้วก็ เราก็ต้องเพราะเราอยู่ภายใต้ศบคอยู่แล้ว
หลังจากที่ผู้ว่าพบท่านนายกครั้งแรกมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ต้องทำ ก็ดีครับก็เคยเจอท่านนานมาแล้วครับตั้งแต่นานแล้วก็เลยก็ผมว่าท่านก็เป็นผู้ใหญ่ที่เมตตานะ ท่านก็แล้วก็ผมว่าก็เน้นเรื่องงานเป็นหลักครับคือประสานงานกันก็เพราะกทมก็ต้องร่วมงานกับรัฐบาลอยู่แล้วเพราะเราก็อยู่ใต้มหาดไทยครับ
เห็นว่ามีเกริ่นเรื่องรถไฟฟ้าสายสีเขียวกันแล้ว
อ๋อไม่มีเลยครับไม่มีพูดเลยครับไม่มีครับไม่มีครับครับ
ไม่มีการคุยกัน
แล้วในส่วนของผู้ว่าได้รับหนังสือหรือยังคะในเรื่องของการตอบข้อซักถามของจากทาง
ท่านนายก
เข้าใจวันนี้ว่าทางคมนาคมทางปลัดเราไปคุยกันนะก็เป็นคณะทำงานไปคุยกันก่อนครับแต่ตัวเลขเราก็ทำคุยมานานแล้วมีคณะทำงานศึกษาตัวเลขซึ่งมันก็ละเอียดนะแล้วก็ มีพวกเงื่อนไขทางด้านตัวเลขการเงินที่ต้องวิเคราะห์เยอะเหมือนกันนะก็มีทีมอยู่
ต้องเสนอเข้าเมื่อไหร่อะครับเข้ามา
อ๋อพูดถึงใคร
แต่เกี่ยว
ไอ้เกี่ยวนี้เรากำลังวิเคราะห์ตัวเลขอยู่แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะหารือกับทางสภา กทมด้วยว่าอาจจะมีตั้งคณะกรรมการกรรมาธิการร่วมกันไหมอะไรเงี้ยวิสามัญเพื่อพิจารณาเรื่องนี้ว่าเป็นเรื่องใหญ่
ใช้เวลานาน
ไม่นานต้องรีบแล้วผมว่าก็คงอย่างที่เรากำหนดไว้ขั้นต้นเนี่ย1
เดือนนี้น่าจะ
เดือนต้องมีความคืบหน้ามารายงานให้ ประชาชนทราบ
ต้องรื้อสัญญาเดิมไหมครับที่คสช.เจรจาไว้
คือมันมีหลายสัญญานะตั้งแต่สัญญาสัมปทานเดิมปี72สัญญาจ้างเดินรถ72ถึง85แล้วก็สัญญาที่จะขยายไปถึงปี02ก็มีหลายอันที่ต้องดูแต่ว่าถามว่ารื้อมันก็คงจะรื้อพูดถึงว่าในรื้อเนี่ยสัญญาที่ทำไปแล้วเนี่ยก็ต้องดูว่าจะรื้อยังไง นะแล้วก็สัญญาอนาคตซึ่งยังไม่ได้ทำอันนี้ก็ยังไม่คงไม่ต้องมีอะไรเพราะยังไม่ได้ทำสัญญา
เดือนนี้เสนอครม.มารายงานหรือว่า
เดี๋ยวต้องคุยกันก่อนนะผมว่าดูข้อเท็จจริงก่อน
ต้องรู้
นะก็แต่ก็พยายามเร่งเพราะเป็นเรื่องที่มันมีความละเอียดเยอะครับ
ผู้ว่าได้มีการเตรียมแผนสำรองไหมคะ ถ้าสมมติว่ารัฐบาลไม่รับข้อเสนอในส่วนของกทมอย่างนี้
อ๋อจริงแล้วไม่เป็นไรผมว่าก็เพราะแล้วสุดท้ายก็ต้องสิ้นสุดที่คณะรัฐมนตรีอยู่แล้วไงผมว่าเราก็เป็นแค่เสนอความเห็นเข้าไป ส่วนคณะรัฐมนตรีว่าไงก็ผมว่าก็อาจจะไม่ใช่อาจจะต้องเหมือนกับมีการพูดคุยกันอีกทีนึงครับ ก็ผมว่าทุกคนช่วยกันแก้ปัญหาไม่มีอะไรนะก็คงต้องร่วมหารือกับทางมหาดไทยก่อนด้วยซ้ำก่อนที่จะเสนอเข้าไปครับ ก็เอาประโยชน์ประชาชนเป็นที่ตั้งฮะครับ
งานในกทมยังมีเรื่องรถดับเพลิงรถตรงนี้อยู่แล้ว
ต้องอธิบายได้ ต้องค่อยๆสางไปนะเรื่องพวกนี้ที่ยังค้างอยู่นะครับ
เห็นว่าเอกชนก็ยังฟ้องอยู่เรื่องของการที่
ใช่คือถ้าเกิดฟ้องในกระบวนการศาลเราก็ทำอะไรไม่ได้เราคงต้องรอให้ศาลท่านสั่งออกมาครับนั้นก็มีเรื่องเนี่ยหลายเรื่องที่ต้องเข้าไปไล่เรื่องท่อร้อยสายเรื่อง โรงกำจัดขยะอะไรเงี้ยครับซึ่งก็มีคณะทำงานดำเนินการอยู่ครับ
ได้เคลียร์กับนายกไหมครับเรื่องคุมหัวกับมัดมือตอนรัฐประหาร
โอ้ยไม่ได้เกี่ยวไม่มีครับผมว่าเราอย่างที่บอกเราไม่ได้คิดผมเองก็ถือมองไปในอนาคตนะผมว่าการทำงาน คือเราก็บอกว่ามองอนาคตทำงานร่วมกันแล้วกทมก็อยู่ใต้มหาดไทยอยู่แล้วหน้าที่เราก็คือทำงานเพื่อประโยชน์ประชาชนให้ดีที่สุดแล้วผมว่าถ้าเกิดเราร่วมมือกันได้ดีเนี่ยสุดท้ายประโยชน์อยู่กับประชาชนไง หลายๆเรื่องเลยเมื่อกี้ก็คุยกับท่านรองพัฒพงศ์เรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยจริงแล้วถ้าเกิดเราร่วมมือกันได้กทมกับรัฐบาลอย่างหรือว่าอย่างมาตรการประหยัดพลังงานอะไรเงี้ยซึ่งผมว่ากทมสามารถเริ่มได้หรือเรียนท่านรองไปว่า เรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจจัดถนนคนเดินเนี่ยจริงแล้วเราอยากทำก็อาจจะมีความร่วมมือกับทางรัฐบาลได้ท่านรองก็บอกสนใจเดี๋ยวเราเอาโครงการมาคุยกันว่าทางรัฐบาลจะสนับสนุนยังไงได้ผมว่าก็เป็นนิมิตหมายที่ดีครับว่าสุดท้ายแล้วเราในฐานะที่เป็นท้องถิ่นร่วมมือกับรัฐบาลเพื่อเอาประโยชน์ประชาชนเป็นที่ตั้งอ่ะสุดท้ายผมว่าประโยชน์มันตกกับพี่น้องแน่นอนถ้าร่วมมือกันได้ดีครับก็ได้คุยเรื่องนี้ก็กังวลเรื่องเศรษฐกิจนะครับตอนนี้ที่คุยกับท่านรองสุวัฒน์พงษ์ไว้ครับ
ท่านผู้ว่ากับท่านนายกจะมีโอกาสได้ลงพื้นที่ร่วมกันไหมคะ
โอ้แน่นอนครับก็เมื่อกี้เรียนแล้วว่าจริงแล้วอย่างคราวที่แล้วก็เรียนท่านว่าตอนที่ท่าเรือเราไม่ได้รับทราบจริงๆ ก็เรียนท่านเลขาไอ้ท่านแดดที่เป็นโฆษกใช่ไหมก็บอกว่าต่อไปถ้ามีอะไรก็แจ้งได้เราก็พร้อมที่จะไป พบท่านแล้วก็อาจจะชี้แจงปัญหาในพื้นที่อะไรเงี้ยผมว่าก็ดีนะถ้าเกิดลงพื้นที่เห็นปัญหาร่วมกันผมว่าก็เข้าใจปัญหาเข้าใจประชาชนได้ดีขึ้นนะครับมันก็พร้อมที่จะไปรับเพราะเราก็เป็นอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วครับ โอเคนะครับขอบคุณทุกคนนะสวัสดีครับ เฮ้ยสบายดีเปล่า
ครับคุณผู้ชมครับคุณชัชชาติก็ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเกี่ยวกับ การหารือของศบคในวันนี้แล้วก็พูดถึง เรื่องรถไฟฟ้าสีเขียวที่ยังคงอยู่ในขั้นตอนการ พูดคุยนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญคือเมื่อสักครู่มีการ บอกถึงเรื่องที่ มีการตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับในการที่คุณชัชชาติไม่ไปรับนายกรัฐมนตรีตอน เปิดท่าเรือนะครับก็มีการพูดคุยกันแล้วก็ชัชชาติบอกว่าก็ได้บอกโฆษกรัฐบาลไปแล้วว่าถ้ามีอะไรก็สามารถที่จะ บอกกันได้นะครับติดต่อกันได้ส่วนเรื่อง ในอดีตก็คุณชัชชาติบอกว่าวันนี้เรามองถึงอนาคตนี่เป็น สรุปภาพรวมนะครับส่วนมาตรการต่างๆเดี๋ยวเราจะ อัปเดตให้คุณผู้ชมทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่เป็นบรรยากาศสดจากทำเนียบรัฐบาลกับการหารือ <coughs> ครั้งแรกนะครับระหว่างนายกรัฐมนตรีศบคแล้วก็ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับมีความเคลื่อนไหวเราจะรายงานให้คุณผู้ชมทราบอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณผู้ชมที่ติดตามวันนี้ครับสวัสดีครับ